อ่านโดยไม่ออกเสียงหรือออกเสียงในใจเนี่ย ไม่กี่ครั้งหรอก ขนาดไม่ได้ออกเสียงนะ ไม่กี่ครั้งก็หยุดเลย แต่ถ้าออกเสียงเนี่ย มันจะได้ทั้งเห็นด้วย ได้ยินเสียงด้วย แล้วมันอาจจะทำให้เราอยากจะอ่านไปเรื่อยๆ แล้วเวลาอ่านบาลีเนี่ยไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ตามใครนะ ตามคำนี่แหละดีที่สุด พระมะอัตตสักขราชะอิเจวะมาทิโต สิวจนะสะอาการโรโหติ อาทิสัทเทนะอาตุมาทิสัทธโตจะ สระโลปาทิราชาติทติ อ่านไปแค่นี้พอ เสียงสูงเสียงต่ำคือเสียงเพี้ยนหมดเลยนะ ในภาษาบาลีมันมีแต่เสียงสั้นเสียงยาวนะ แล้วก็เสียงเบาเสียงหนักนะ แค่นี้เอง เสียงสูงเสียงต่ำนี่มันคืออะไร เมื่อกี้อย่างสยาสยามันก็ไม่ใช่สยานะ มันก็สยานั่นแหละ
ยา
เดิมทีเสียเสียเสีย
ยา ยา
สอเสือมันมีจุด มันอ่านออกเสียงไม่ได้นะความจริงอะ แต่เราอ่านให้มีเสียงสอเสือเพื่อให้รู้ว่ามันมีสอเสือ เราจะมาสยาจะไม่ได้นะ มันไม่สะนะ สอเสือมีจุดอะแปลว่ามันไม่มีสระ ก็เสีย
ยา
เสีย เสียจะ
ยา ระยะจะ
จะเสียจะก็พอเพี้ยน
ระยะ
เพี้ยนเพราะอะไร เพี้ยนเพราะไม่เห็นตัวอักษร เพี้ยนเพราะไม่รู้ความหมาย พอเพี้ยนก็พาเพี้ยนเพี้ยนกันไป เสียงมันก็จะเพี้ยนไปเลย <laughs> พอมาถึงยุคหนึ่ง เขาก็จะยึดตามเสียงที่เพี้ยนมา เพราะไม่มีคนบอกว่ามันเพี้ยนอย่างไร อย่างเมื่อวานได้ยิน เรื่องอโหสิกรรมนะ ก็เลยฟังฟังดู ฟังฟังดูเนี่ย อยากจะฟังดูว่าเขาจะพูดว่าอย่างไร ก็เลยรู้เลยว่าปัญหาเกิดจากที่เขาไม่รู้ภาษาบาลี คำว่าอโหสิกรรมเนี่ย ชื่อมันบอกอยู่แล้วนะ ชัดแจ้งขนาดนี้ <laughs> อโหสิกรรมมัง เดิมทีอ่ะ ชื่อมันน่ะ แปลว่าอะไร มีแต่กรรม ไม่มีผลของกรรม ความหมายนี้เลย มีแต่กรรมก็คือมีแต่การกระทำที่เป็นกรรมต่างๆ แต่กรรมนั้นไม่ส่งผลนั่นแหละ เรียกว่าอโหสิกรรม ส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดกันนะ เช่นทุกวันนี้ขออโหสิ เพี้ยนมาจากอะไรเพี้ยนมาจากที่ไม่มีความเข้าใจนั่นแหละ เราจะไปมีสิทธิ์อะไรขอให้กรรมที่คนนั้นทำหรือเราทำเป็นต้นหรือทุกคนทำให้เป็นกรรมที่ไม่ส่งผลน่ะโอ้โห มีสิทธิ์มีอำนาจขนาดนั้นเลย ถ้าทำกันได้ขนาดนั้นโยมว่าใครใครทำเป็นคนแรกรู้ไหม
พระพุทธเจ้า
<laughs> พระพุทธเจ้า ทำไงรู้ไหม ก็ตอนที่ท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว
อโหสิให้
เอ่อท่านให้กรรมที่ท่านเคยทำตอนก่อนที่ ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าทั้งทั้งหลายไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมาเนี่ย
อโหสิ
ก่อนที่จะเป็นพระโพธิสัตว์อีกอะ ให้กรรมเหล่านั้นน่ะเป็นอโหสิให้หมดดิ
ไม่ส่งผล
แต่มันทำไม่ได้ไง โอ้ยถ้าทำกันอย่างนั้นได้มันแปลว่า เอาทำไปเถอะอะไรก็ได้เดี๋ยวมาขออโหสิ แล้วมันก็อโหสิให้เรา
เหมือนที่ล้างบาป
เออมันจะกลายเป็น <laughs> ล้างบาป
แบบแบบศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์เราทำ
เคย เอ่อ อาตมาตอนเป็นเบาหวานโอ้ได้ได้ความรู้เยอะเลยนะเป็นเบาหวานเนี่ยแต่ไม่ต้องไปเป็นนะ อาตมาเคยถามอย่างนี้ สมมติว่าเขาใส่น้ำตาลมาหนึ่งช้อน แล้วใส่น้ำไปนิดเดียวความหวานมันจะชัดเจนใช่ไหม
ชัดเจนค่ะ
ส่วนใหญ่คนจะเข้าใจผิดว่าถ้าไม่อยากให้ความหวานชัดเจน
ใส่น้ำเยอะๆแต่น้ำตาลได้เท่าเดิม
เติมน้ำเยอะ
<chuckles>
ๆแล้วความหวานมันจะหายไปมีคนบอกว่ามันไม่ได้หายมันอยู่ในนั้นโอ้โหเก็ตเลยนะธรรมะนี่เก็ตเลยนะ คนที่บอกก็คือโยมโยมเนี่ยโยมที่ดูแลสถาบันเรานี่แหละ เออเก็ตเลยใช่เลยนะ แล้วไปใช้ประโยชน์ต่อนะอาตมาเพราะมันเป็นอะไรที่ ถูกต้องบริบูรณ์เลยนะ มีคนใช้แบบนี้แหละเพราะคนเข้าใจผิดกันไง จะไปยากอะไรอ่ะถ้ามันหวานท่านก็เติมน้ำไปเยอะๆมันก็หายหวานแล้ว อาตมาว่าความหวานมันยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่ได้หายไปไหน กรรมก็เหมือนกัน กรรมที่เราทำเนี่ยมันจะกี่กรรมก็ตามนะมันเป็นกรรมหมดแหละอย่างนั้นมันเป็นกรรมแน่นอน ส่วนจะส่งผลหรือไม่ส่งผลมันอยู่ที่กรรมนั้นว่าเขาจะส่งหรือไม่ส่งเรื่องของกรรมเขา เราเนี่ยหมดสิทธิ์เราเนี่ยเป็นเป็นผู้
รับ
เอ่อเป็นผู้รับผลของกรรมอย่างเดียว รับ เพราะทำนะ ที่รับเนี่ยเพราะเป็นผู้ทำนะ ผู้ได้รับผลของกรรมต่างๆว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยเพราะเป็นผู้ทำกรรมนะ ถ้ารับผลของกรรมไม่ดีแล้วอย่าไปโทษคนอื่นนะ แล้วอย่ามาอวดอ้างว่าตนเองไม่เคยทำชั่วๆแบบนี้ไม่ใช่นะ ไม่มีแพะรับบาปนะโยมสมจิต ไม่มีแกะรับบุญนะโยมสมใจ
จริงเจ้าค่ะท่าน ก็โยมเจอมาแล้วเจ้าค่ะท่าน
เนี่ย แล้วมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น อโหสิกรรมเนี่ยท่านเขียนไว้นะว่า อนาคตก็จะไม่ส่งผล อดีตที่ผ่านมาก็ไม่เคยส่งผล ปัจจุบันก็ไม่ส่งผลเนี่ย กรรมนี้เรียกว่าอโหสิกรรม สรุปสุดท้ายท่านเขียนไว้ด้วยนะ คือกรรมที่ไม่มีการส่งผลใดๆ ในการไหนๆทั้งสิ้นเนี่ยเขียนไว้ มันเป็นรายละเอียดที่ละเอียดมากนะ เรื่องเหล่านี้เราพูด พูดลอยๆ พูดแบบเข้าใจไม่บริบูรณ์นี่ผิดพลาดไปเยอะเลยนะ ทำให้คนเข้าใจผิด ถ้า
บางคนโยมคิดว่าคนที่เขาไม่ได้เรียนอภิธรรมค่ะเขาไม่เข้าใจแล้วเสร็จแล้วพอแล้วคิดว่า
ไม่
เวลาคนใกล้จะตายก็ไปขออโหสิกรรม
ต่อ ต่อต่อให้เรียนแต่ว่าไม่ละเอียดพอก็เข้าใจผิดอยู่ดี
ไปขออโหสิกรรม
เมื่อวานเนี่ยอาตมาได้ยินจาก <laughs> คนสอนด้วยนะ โอ้โห นี่เรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่ ก็เลยไปนึกถึงคำที่อาตมาเคยเขียนนะว่า เรียนให้รู้เรื่องก่อนดีกว่า ไม่ต้องรีบร้อนไปสอน เพราะว่ามันธรรมะของพระพุทธเจ้า แต่ไม่ได้หมายความว่า ตราบใดที่ยัง ไม่รู้เรื่องห้ามสอน เราสอนตามหนังสือเนี่ย ถ้าผิดก็ผิดตามหนังสือ แปลว่าเราไม่ได้ผิดด้วยตั้งใจจะทำผิด ก็ต้องไปแก้กันที่หนังสือ แล้วก็ยิ่งดีด้วยซ้ำ ถ้าเราสอนสอนไปแล้วเราเข้าใจว่าเอาหนังสือเขียนผิด หนังสือที่เขียนผิดเนี่ย ก็คือหนังสือที่ไม่ใช่พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกา หนังสือที่เขียนด้วยภาษาของตนเองทั้งหลายนั่นแหละ ที่จะผิดอ่ะ เพราะอะไร เพราะคนเขียนเข้าใจผิดไง ก็เลยเขียนผิดออกมา คนไปศึกษาซึ่งไม่รู้อยู่แล้ว ก็ไปจำตามนั้น ทำความเข้าใจ ตามนั้นมันก็ผิดผิดกันไปใหญ่ ถ้าจะขอเนี่ยมันต้องขออภัย ขอ ให้อดโทษ คำว่าอดโทษก็ไม่ได้แปลว่าอโหสินะ สมมติอย่างนี้ สมมติอย่างนี้นะ เราทานอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้ว ท้องเสียสมมติ ครั้งต่อไปเนี่ย เราเจออาหารที่ทำให้เราท้องเสียเนี่ย อย่างน้อยเราคิด หนักแล้ว จะทานหรือไม่ทานดี เพราะว่าเคยท้องเสียมาแล้ว สมมุติว่าเอาจำเป็นต้องทานทานอีก ท้องเสียอีก ครั้งต่อไปคิดหนักกว่านี้แล้ว เผลอๆนี่ไม่เอาเลย แปลว่าท้องที่เคยเสียเนี่ย เสียจริงหรือเปล่าที่เสียไปแล้ว เสียจริง แต่พอเราหยุดทานอาหารนั้น ไม่ได้แปลว่าไอ้ท้องที่เคยเสียเนี่ยถูกลบล้างไปนะ มันไปแล้วไง มันเป็นไปแล้วเกิดขึ้นแล้วไง แต่ไม่มีการท้องเสียเกิดขึ้นอีก เพราะอะไร เพราะเราไม่มีการทานอาหารชนิดนั้นอีกไง การขอโทษขออภัยหรือขอขมาเนี่ย ไม่ได้เป็นการให้คนที่เรากำลังขอโทษขอขมาอยู่นั้น อดโทษไม่เอาโทษ เขาไม่มีสิทธิ์ ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับการส่งผลของกรรมนะ อันนั้นเป็นหน้าที่ของกรรม เคยได้ยินคำว่าวัตตัดเสวะโทโสก็คือคำว่า มันเป็นโทษของสังสารวัฏ คืออะไรอ่ะ ถ้าคนทำบาป
ต้องได้รับบาป
ยังอยู่ในสังสารวัฏแปลว่ายังเกิดยังตายอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยยังไม่ปรินิพพานเนี่ย เขาก็มีโอกาสได้รับผลของกรรมที่เขาทำไว้ใช้คำว่ามีโอกาสนะไม่ได้ใช้คำว่าแน่นอนนะเพราะกรรมไม่ส่งผลก็มีไง มันเป็นเรื่องที่ละเอียดมากนะบางทีเรา เราอ่านผิวเผินแล้วเราไปเข้าใจผิดตีความผิดไง ละเอียดเรื่องนี้ละเอียดมากโดยเฉพาะธรรมะของพระพุทธเจ้า เมื่อวานก็เลยเดินเดิน ต้องต้องต้องเขียนเรื่องนี้ต้องอธิบายเรื่องนี้มันมีตั้งหลายเรื่องนะที่ต้องเขียนต้องอธิบายเรื่องสังขารก็เหมือนกัน สังขารสำนวนไทยกับสำนวนบาลีมันคนละเรื่องกันนะ สังขารสำนวนไทยมันคือสังขารร่างกายนะ ที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย แต่สำนวนบาลีมันไม่ได้แปลว่าอย่างนั้น มีบ้างแต่ว่าไม่ใช่ทุกที่ไง เวลาเราพูดเนี่ยมันก็ต้องพูดให้ชัดเจน อย่างคำว่า อวิชชาปัจจยาสังขาราก็ดีสังขาระปัจจยาวิญญาณังก็ดี แค่นี้ก็จอดแล้ว
วิญญาสังขาร
แต่เขาไม่จอดนะเขายังไปกันอยู่นะ
ไม่เที่ยงอนิจจัง
เข็นได้ก็เข็นไป ลากได้ก็ลากไปดันได้เขาก็ดันไปนะ ทั้งๆที่มันผิดอยู่ตลอดเนี่ยที่เขาพูดพูดอยู่ทุกวันนี้ อวิชชาปัจจยาสังขาราบอกว่าอวิชชาเป็นปัจจัยทำให้
ชาทำ
เกิดสังขาร
ทำให้มีสังขารแปลว่าอะไร
อนิจจาไม่
ทำให้มีสังขารคนไทยก็ไปเข้าใจผิดทำให้มีสังขารร่างกาย <laughs> มันใช่ซะที่ไหน นะ แล้วมีอีกนะ อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะว่าปัจจยาชาติเอภโวก็ไปแปลว่าเป็นภพ ภพภาษาไทยมันคือ
อ๋อ
คืออะไร ภพภาษาไทย
แปลว่าชาติ
ชาติที่เกิด
แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าชาติ
ชาติแปลว่าอะไร
ชาติที่เกิด ชาติ
นั่นแหละแปลว่าอะไร
เพราะ
เห็นไหมมันไม่ชัดเจน
เกิดค่ะเขาบอกว่าเกิด
กลายเป็นว่าการเกิดใช่ซะที่ไหนอะ ตรงเนี้ย ภพภวะเนี่ยภวะนะ อย่าไปแปลว่าภพนะ มันความหมายเดียวกันกับไอ้สังขาระเลย ก็จบกัน ไม่ได้เลยนะ ธรรมะของพระเจ้ามั่วไป โอ้โห ไปเชื่อใครไม่รู้ที่ไม่ได้เรียนมาเงี้ย แล้วตำราทางพุทธศาสนาผิดหมดงั้นเลย กลายเป็นอย่างนั้นไปนะ อันตรายมากเลย จึงต้อง มีการเรียนการสอนจากตำราโดยตรง ไม่งั้นผิดเพี้ยนไปใหญ่เลย มีเยอะเลยเนี่ย ปัจจุบันนี้มันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ อะไรอีกอะ ปรุงแต่ง คำว่าปรุงแต่ง พูดตามๆกันมาทั้งนั้นเลย จะคิดพิจารณาสักนิดก็ไม่มีความสามารถ พูดตามๆกัน เป็นเด็กหลังเขาส่วนใหญ่ ปรุงแต่งคืออะไรอะ ภาษาไทยคำว่าปรุงแต่งมันคือความคิดนะ ภาษาไทยอะ แต่ปรุงแต่งที่เขาที่ที่เขียนเขียนที่แปลแปลกันมาแปลมาจากคำว่าสังขาระนะ มันแปลว่าเจตนานะ แต่พอเราแปลว่าปรุงแต่งปุ๊บจบเลย ทำให้คนไทยเข้าใจผิดไง ปรุงแต่งคือคิดอย่างเดียวแหละ เจตนาเนี่ยมันมีสามนะ ทางใจหรือมโนทวารโดยตรงก็มี กายหรือกายทวาร วจีทวารมันก็มี แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับใจทั้งนั้นแหละ แล้วไม่ได้แปลว่าคิดอย่างเดียวนี่ แล้วถ้าถ้าบอกว่าปรุงแต่งคือคิด ห้ามคิด ห้ามคิด ห้ามคิดอะไร พูดก็ไม่หมดนะ ห้ามคิด พูดไม่หมดที่เขาพูดพูดอยู่เนี่ย ยังไงมันก็คิดอยู่แล้ว เราต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าคิดเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ถ้าคิดเรื่องไม่ดีนั่นแหละเป็นบาปเป็นอกุศล ถ้าคิดเรื่องดีต้องคิดอยู่เรื่อยๆไง เป็นอะไรที่ละเอียดมากนะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าอ่ะ มาเอา เอามาเป็น เอาตนเป็นที่ตั้งแล้วบอกว่าสิ่งที่ตนพูดออกไปนั้นเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า แบบนี้เขาเรียกว่าจาบจ้วงนะ จาบจ้วงพระพุทธเจ้านะ คนที่เขาเรียนมาเนี่ย เขาจะไม่พูด มั่วแบบนั้นนะ จะพูดอะไรเขาก็จะ ดูก่อนว่าตรงตามตำราหรือเปล่า ถ้าไม่มั่นใจเขาจะไม่พูดเด็ดขาดเลย เพราะกลัวว่าจะไม่ตรงกับพระไตรปิฎก เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะ นั้นเราต้อง เรียนโยมสมจิตสมใจ เรียนจนนั่นแหละ จนกว่าจะจิตก็ไม่มีใจก็ไม่อยู่แล้วนั่นแหละ
พระอาจารย์ พระอาจารย์เจ้าคะบางทีเขาก็อ้างว่าพระพุทธเจ้าบอกแต่ว่าเขาอ้างมาจากที่แปลมา
โยมโยมโยมจะเรียนจนกว่าจะขาดใจตายนั่นแหละ
จริงๆมันต้องไปดูในพระบาลีใช่ไหมเจ้าคะ
ความจริงมันมันต้องเป็นบาลีด้วยจะดี เพราะว่าคำแปลเนี่ย ถ้าแปลถูกก็โอเค ถ้าแปลไม่ถูกเนี่ยกลัวจะแปลไม่ถูกมากกว่า มันต้องละเอียดมากเลยนะ คำไหนที่ แปลแล้วมันมันมันไม่บริบูรณ์น่ะ ไม่ควร ไม่ควร บอกว่าพระพุทธเจ้าตรัส เพราะว่าความหมายมันยังไม่ครบ
เพราะบางทีก็ไปหยิบตรงนั้นตรงนี้แล้วก็มาบอกว่านี่คือ สรุปว่าพระพุทธเจ้าพูด
ก็คือ ถ้ามันถูกอะโอเค ส่วนใหญ่มันไม่ไม่บริบูรณ์ไงคำแปล บางอย่างหรือหลายๆอย่างต้องต้องใช้ศัพท์ต้นฉบับ อย่างอวิชชาเนี่ยเราจะไปบอกว่า ไม่ใช่ปัญญาไม่ได้ เพราะคำว่าไม่ใช่ปัญญาเนี่ยมันไม่ใช่แค่อวิชชา มันทุกอย่างที่ไม่ใช่ปัญญา มันก็จะมีโลภะโทสะด้วย เป็นต้นอีก ใช่ไหม เราก็ใช้ทับศัพท์ไปอวิชชาไป โมหะไปเลย ไม่ได้แปลว่า ไม่ใช่ปัญญานะ แปลว่าตรงกันข้ามกับปัญญานะ ถ้าจะแปลเนี่ย ตรงกันข้ามกับไม่ใช่เนี่ยคนละอย่างนะ อย่างเนี่ยโยมสรรเสริญใช่ไหม นั่งตรงกันข้ามกับอาตมา อย่างเงี้ยเรียกว่าตรงกันข้าม อย่างนี้ไม่เรียกว่านั่งตรงกันข้าม แต่ถ้าพูดรวมๆเนี่ยต้องบอกว่า นั่งคนละฝั่งหมายถึงว่านั่งหันหน้า เข้าหาอาตมาต้องนี้ได้ทุกคนเลย ถ้านั่งแบบตรงกันข้ามแบบตรงๆอย่างเงี้ย ก็อีกสำนวนนึง
เหมือนเหมือนอย่างคำว่าณพยากโต อัพยากโตคือ คือไม่ใช่ไม่ใช่กุศล ก็เป็นอกุศล
แต่ถ้าจะแปลต้องแปลว่า สภาวะธรรมที่ไม่ใช่กุศลและอกุศลนะแปลอย่างเงี้ยถูก อัพยากตะ
ไม่อย่างคำว่าอกุศลนะคะณกุศลณกุศลัง
อ่านั่นก็ต้องแปลว่าตรงกันข้ามกับกุศล
คือมันต้องเป็นอัตที่เป็นตรงกันข้าม
ตรงกันข้ามแต่ไม่ใช่ทุกคำนะ บางที่ก็แปลว่าไม่ใช่ได้ มันต้องดูว่าเราแปลออกมาแล้วเนี่ยมันได้แก่อะไร มันตรงกับ สภาวะหรือความจริงหรือไม่ แต่ยกตัวอย่างอัตสมโนเงี้ย ไม่ใช่สมณะหรือไม่ใช่พระ ไม่ใช่พระก็คือนอกจากพระ อันนี้โอเค ใช่ไหม ไม่ใช่พระ นอกจากพระไง ไม่ใช่กุศล นอกจากกุศล นอกจากกุศลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อกุศล <laughs> มันมีอัพยากตะวิบากกิริยารูปนิพพานอีก ใช่ไหม
ต้องดูว่าใช้ในอัตอะไร
ไม่ใช่ ต้องดูว่ามันได้แก่อะไร อย่าไปจำว่ามันมันใช้ในอัตอะไร อันนั้นมาทีหลัง ต้องดูว่ามันได้แก่อะไร แล้วก็แปลให้ตรงกับ
อ๋อ
สิ่งนั้น ส่วน ที่แปลอย่างนี้ เพราะว่ามีอันนี้มันเป็นหลักที่เอามากำกับไว้ทีหลัง เพราะอะไร เพราะว่าคนจะไปรู้ไม่ได้หรอกว่าคำไหนมีอัตว่าอะไร มันต้องรู้ก่อนว่าได้แก่อะไร ที่มาของ คำต่างๆ ความหมายต่างๆ มาจาก องค์ธรรมว่าได้แก่อะไร
เพราะว่าถ้าเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้ว่ามันมีพยากตธรรมอัพยากตธรรมอีก <laughs> สามตัว
ก็ก็นั่นแหละจึงบอกว่ามันต้องเรียน ต้องเรียน ขนาดเรียนยังไม่ค่อยจะรู้ นะโยมสมจิต ถ้าไม่เรียนจะรู้ได้ไงธรรมะของพระพุทธเจ้า อ้าวไปต่อนะ สรุปนะ สรุปวุติเนี่ย คือ แปลเนี่ยมันแปลได้อยู่แล้ววุตินะ วุติ